สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่จ้า มากินกาแฟกับอาโวคาโดกับยายติ๋วค่ะ มีนมข้น มีน้ำผึ้งนะคะจ้า นี่น้ำร้อนนะคะ นี่คือกาแฟดำนะคะ ไม่มีน้ำตาลไม่มีอะไรเลย กาแฟดำจ้ะ กาแฟดำเห็นบ่ได้โฆษณาขายนะคะยายติ๋วกินจ้ะ กินประจำค่ะ แต่ถ้าใครอยากซื้อก็ได้นะคะ <laughs> ลูกสาวแม่ติ๋วเป็นตัวแทนค่ะ มีทั้งทีอินเวมีทั้งกาแฟดำนะคะ มีทั้งโกโก้ค่ะ นี่ยายติ๋วใส่ซอสนี่เลย <laughs> คนเลยจ้ะ จากฟอร์สีน้ำตาลกับเป็นฟอร์สีขาวก็คือโอเคได้ละค่ะ ยายติ๋วง่ายๆทำชีวิตง่ายๆสบายสบายนี่เอ๊บอันนี้จะไม่ได้ใส่นะคะ นมนี่คือช้อนอาโวคาโดจ้ายายติ๋วยายติ๋วเคยกินแต่ใส่นมเด้อค่ะยายติ๋วจะลองน้ำผึ้งก่อนจ้ะ จะใส่น้ำผึ้งด้วย นี่ค่ะ โอ้มันเหลือหน่อยเดียวแม่ใส่เบิดเด้อลูกเด้อ น้ำผึ้งใส่หมดเลย แต่ว่ายายติ๋วไม่กินหมดนะคะอาโวคาโดลูกหนึ่งนี่กินไม่หมดค่ะ มีน้ำผึ้งหมดแล้ว แต่ขวดใหญ่ก็มี แต่นมนี่ยังไม่ได้แกะนะคะ มาค่ะ มาซีมกันกาแฟกับกระฮ้อนห่อนอยู่เด้อค่ะเด้อ จ้า นี่น้ำผึ้งก็อร่อยอ่ะ กินเปล่าๆก็อร่อยบ่ต่างกันนะจ๊ะกับลูกกลุ่ม คล้ายๆกัน คือกันเลย น้ำผึ้ง เอฟซีเอามาฝากด้วยจ้ะ เพื่อเอามาฝากหาลูก เอฟ ซี มาจากบึงกาฬ แต่อยู่อำเภอปากคาด อยู่ใกล้ๆหนองคาย หมอนัดเพิ่นมื้อนี้ เพิ่นเลยเข้ามานอนในตัวจังหวัด เอานั่นเอานี่มาฝาก เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ แซ่บมากค่ะ ยายเคยกินแต่ลูกกลม อันนี้เพิ่งเคยกินนะจ้ะ พันอีหยังก็ศูนย์สามสี่บอกอีหยังนี่ล่ะ ยายติ๋วก็บ่ฮู้ว่าผิดกะยายติ๋วก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ อืม อืม ใส่เลย ใส่ให้หมดเลยน้ำผึ้ง อืม แซ่บมากเลยค่ะ คือกันเลยกับกินไข่แดง อันนี้เนื้อเยอะกว่า ลูกกลมเนื้อไม่เยอะ จ้ะ ขมอย่างเดียว <laughs> หวานเป็นลมขมเป็นยาเพิ่นว่า อันนี้มาทั้งลมมาทั้งยาจ้ะ <laughs> เดี๋ยวจะขอใส่นมนิดนึงนะคะเนาะนมนี่เป็นตะแคงเปิดบ่ได้เด้อค่ะ <laughs> อืม อ่าใส่นมด้วย เพราะว่านมนี่เพิ่งแกะนะคะ แซ่บอ่ะแซ่บมากเลยค่ะ อืม อร่อย อืม เบาหวานดีใจขนาด ทั้งนม ทั้งน้ำผึ้ง ขอบคุณหลายๆเด้อผู้เอามาให้กินก็ได้จ้ะ ยายติ๋วบ่รู้ว่าเมืองเมืองหนองคายแต่ก่อนกะปากคาดก็ขึ้นอำเภอปากคาดก็ขึ้นจังหวัดหนองคายเนาะ เดี๋ยวนี้มีทั้ง เงาะทุเรียนสวนยางอะโวคาโด แต่ว่ายังบ่เห็นแต่ว่ามังคุดเห็นนะคะแต่ว่าเป็นลูกน้อยๆอยู่ มังคุดนี่อยู่สวนอยู่สวนไอ้ บ้านญาติแม่ติ๋วนี่ก็มีต้นหนึ่ง หลานเคยเพิ่นปลูกไว้อืมแซ่บมากเลยจ้ะ ยายติ๋วจะเลิกกินลูกกลมไปเลย เพราะนี่ละลูกยาวนี่ละ เพิ่นเอามาให้เมื่อวานนี่สดๆเลยเด้อค่ะ มังขวัญ นี่ขนาดคืนหนึ่งเลยที่นี่ขวัญ ยังเลยเป็นมาอยู่แก่จัดเลยจ้ะมีสองลูกหนึ่งสุกค่า สุกค่าเครือเออสุกค่าต้น <laughs> ยายเว้าไปเป็นกล้วยละ สุกค่าเครือ อืมเอาให้น้องผ้าไปกินแต่เมื่อคืนนี้ ยายเอาไว้สามลูก น้องผ้ามักหลาย มาจ้ะ ขอบคุณ เพื่อนๆทุกคนนะคะเด้อที่เขามาให้กำลังใจจ้ะพี่ๆน้องๆ ที่จริง ตรงหัวมัน สุกละ แต่ว่าตรง ตรงกกมันยังกรอบๆอยู่ อยาก นี่จ้ะ นี่ตรงหัวมัน ละลายในปากเลยค่ะ นี่ลูกลูกเล็กนี่ก็สุกละ แซ่บ บ่นึกว่าภาคอีสานเราจะปลูกได้แซ่บขนาดนี้ <laughs> ถ้าเรากินเลยมันก็เป็นมันๆคือเรากินไข่เค็มจ้ะเออคือคือเรากินไข่ไข่แดง น้ำผึ้ง ยายกินกาแฟไปแล้วยายก็จะขอจบคลิปเนาะค่ะเนาะ พาพี่น้องมากินกาแฟ ฮ้อนอยู่จ้ะ เบิดแก้ว ยายติ๋วจะกินกาแฟหลังจากกินข้าวแล้วนะคะ ยายติ๋วจะบ่ได้กินตอนเช้าตอนหยังคือหมู่เด้อค่ะเด้อ เพราะว่ายายติ๋วกินบ่ได้ มันมันลึง อืม จ้ะ อืม ยายติ๋วก็ลาคลิปเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ที่เขามากด love กดรักกดไลค์ให้ยายติ๋วได้จ้ะเด้อบ๊ายบาย love love ทุกคนจ้า